ส่องภาพล่าสุดสะใภ้หมื่นล้านแพทริเซีย กู๊ดท้องโตเริ่มเห็นได้ชัด งานนี้ต้องบอกเลยว่าสวยกินซีนรอบวงไปเลยจ้า ต้องบอกเลยว่าผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการแต่งงานแพทริเซีย กู๊ดและโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ที่ได้เป็นสามีภรรยากันแล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่าชีวิตหลังแต่งงานแพทริเซียโน้ตวิเศษนั้นยิ่งสวีทหวานมากขึ้น แถมโน้ตวิเศษคลั่งรักแพทริเซียหนักมาก และต้องบอกเลยว่าสิ้นสุดการรอคอยเมื่อสะใภ้คนเล็กอย่างแพทริเซีย กู๊ดประกาศท้องทายาทหมื่นล้านแล้ว หลังแต่งโน้ตวิเศษ โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า Surprise incredibly excited to announce that we are expecting our little one in 2023 เซอร์ไพรส์ตื่นเต้นมากที่จะประกาศว่าเรากำลังจะมีเจ้าตัวน้อยของเราในปี 2023 ท่ามกลางคนบันเทิงที่เข้ามาแสดงความยินดีอย่างมากมาย ล่าสุดทางด้านแพทริเซีย กู๊ดได้ไปออกงานล่าสุด สวยออร่าจับมากๆ โดยอินสตาแกรมแฟนคลับแพทริเซีย กู๊ดแฟนคลับได้ออกมาเผยรูปล่าสุดแพทริเซีย กู๊ดที่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ออร่าคุณแม่เปล่งปลั่งแบบสุดๆเลยก็ว่าได้ และตอนนี้ท้องก็เริ่มโตขึ้นเยอะกว่าเดิมมากๆ แทบอดใจรอเจอหน้าไม่ไหวกันเลยทีเดียว